เอา ไอ้
มีเรื่องหยังกันบ่วะ
มานั่ง
สวรรค์ มึงฮักยุพินอีหลีบ่
ฮัก ฮักหลาย
ถ้ามื้อหนึ่ง กูบ่มีโอกาสได้ดูแลยุพิน มึงสิเฮ็ดแนวใดวะ
กูสิใส่หน้ามึงเลย
เยี่ยมโป้
กูว่า เมาทั้งสองคนแล้ว กลับบ้านไปนอนดีกว่า ไปกลับไปทั้งสองคนเลย
เออนะ ม่วนดี
ละคันมื้อหนึ่ง กูบ่มีโอกาสได้ดูแลยุพินแล้ว มึงสิดูแลให้ดีที่สุดบ่
กูอะ เฮ็ดดีๆกว่ามึงอยู่แล้ว
แค่นี้ละ ที่กูอยากได้ยิน ไป ส้นแก้ว
สิเด้งท่าใดให้ได้อ้ายมาเป็นแฟน